บัดนี้เป็นครั้งที่93ตรงกับวันที่10กุมภาพันธ์หก้าข้าพเจ้าในะบวนอาจารย์ขอเปล่ยวาจาสาธยายพุทธมนต์ถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและเป็นอาจารยิยบูชาแด่องค์พระขวามปฏิเทวราชองค์หลวงปู่สมเดจหลวงปู่คุณเดชหลวงปู่ศิลาตลอดทั้งครูอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินยามณีขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลายโปรดจงมานุมนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ขออนุภาพบุญพระรัตนตรตัยครูอาจารย์และเทวเดวาทั้งหลาย โปรดจงบรรดานในจิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรในการสวดสายรายมนต์ต่อไปบทสวดจุมนุมเทวดาสมันตาจักรวาเลสุอัตตราขะชันดุเทวตาสัทธรรมมุนิราชาสุนันตุสักขหมขทังสาเคกาเมีรูเบคิดีสิขราตเตจันลิเควิมาเน สีเปลัทธยะจากาเมตุลุกนาคาหาเนเคหาวตุมิเขเตภุมาจันตุเทวาชลาธารวิสเมยะขัคันดาปนาคาติทานตาสนิเกยังมุนิวาลวาจันางสาธวเมสุนันตูธรรมมาวนาคาโลยัมตันตาธรรมมาวนาคาโลยัมตันตาธรรมมาวนาคาโลยัมทันตาประส่วนน้ำมารดาสิทธิคาถา นโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะบรสุทสัจจญาณิยาคถานัตถีเมสานังอัญญังพุทโธเมสานังวะรังเอเตนะสัจจวัชนนะสดุจิมีอนตุสัพปะทานัตถีเมสานังอัญญธรรมโมเมสานังวะรังเอเตนะสัจจวัชนนะสดุจิมีอนตุสัพปะทานัตถีเมสานังอัญญสังโฆเมสานังวะรังเอเตนะสัจจวัชนนะสดุา ประส่วนมหากาลุณ fl to ิโกนาโฑตีอธิกาคาถามหากาลุณิโกนาโทอัตยสัะปปานินางปุรนตวาปารมีสภาปโตสมบูรณมุตตรมังเอเตนะสัจวัชเทนะมาขอนตุสัพพูป yep ัตถวามหากาลุณิโกนาโทอิตายสัะปปานินางปุรนตวาปารมีสภาปโตสมบูรณมุตตรมังเอเตนะสัจวัชเทนะมาขอนตุสัพพูปัตถวามหากาลุณิโกนาโทสุขายสัะปปานินางปุรนตวาปารมีสภาปโตสมบูรณมุตตรมังเอเตนะสัจวัชเทนะมาขอนตุสัพพูปัตถวา โ่วนมหาสมัยสูตรเอวามสุตังเอกรังสมยยังบคกว่าสัเกสุวิหารติกะปีละวัตุสมิงมาวะเนมหัตาพี่ขูสังเกนาสาติยปบัณมิตเตหีพี่ขูสเตหีสพเพเฮวะอารันเตหีทัสหีจะโลกาาตุหีเทวตาเยปุเยนะสันนิบุธาคนติภควันตังทัสนายาพี่ขู่สังคันจะอัตโคจตุนนางสุทาวาสกายิธานางเทวานางเอธทัโหเสียยังโคบคกว่าสัเกสุวิหารติกะปีละวัตุสมิงมาวะเน มหาตาปิค mm ุส hmm. ังเขนัสสติปัญจมาเตหิพิคุสเดหิสัเพเหวะอรันเตหิทัสหิโลกาตาตุหิเทวตาเยปุเยนะสานิปิตาหุนติภะวันตังทัศนายาปิคุสังกันจายานุนามยมปิเยนะภะกขวาเตณุปสังกบัยยามาอปิสังกามิตาวะภะวัโตสันติเกปาเจกะทาทาภาสายามาติอัตถโคตาเทวตาสายะถาปีนามะพระวาปุรัโสสัมัจจิตังวาภาหังภาสาลายะภาสาลีตังวาภาหังสามีชายะเอ ว่าเมวะสุธาวาเสสุเทเวสุวนรณาริฏาปะกวะโตปุรัโตปาตุลาหังสุอัตคโหตาเทวตาประกวันตังอภิวาเทศวาเอกมันต่างทั้งสุเอกมันตังทิตาโคเอกาเทวตาประกวะโตสัญญเกี่ยมราตังอพาสิมหาสมัยโยปวนัสสมินเทวกายาสัมมาคตาอาคตมาอิบังดามาสมัยังตะกิดไดเยวะอัปราหิตสังคันติอัตคโหกราเทวตาประกวะโต สันนิเกยมังคานังอภาสิตตะลาภิกขโวสมาตาสุจิตังอัตโนบุชุมการสุสารตีวะเนตานิฆะเหตวาอินตาลิยานิลักขันติปันติตางติ ะโกปลปราเทวตาประกวโตสันนิเกอีมังคาทางอภาสิเจตวาขีลังเหตตวาปริฆังอินทขีรังโอหัจยัมมเมชาเตจรันติสุทาวิมะลาจักรุมตถาสุตันดาสุสูนาคาติอะตะโกปราเทวตาประกวโตสันนิเกอีมังคาทานอภาสิเยเกจิพุทธังสละนังคัตตาเสนเตครมิสันติอปายะปูมิญปหายะมานุสังเทหันเทวกายังปริปูเนสันติเตอะตะโกประกวาภิกขุลามันเตสิเยปูเยนาภิกขเวทัสัสุโลกตาตุสุเทวตาส นิเบตาโหติตะถากระตัางทัศนายยาปิคูสังคันจากเยปิเตพิคเวอหิษสุอดีตมัทธานานาอรหันโตสัมมาสมพุทธาเตสัมติภะวันตานางเอตัปละมาเยวะติวตาสนิเบตาอหิสุไซยะทาติ ม่ฮั่งเอตลาหิเยติเตปิขเวพระยุสันติอนาคตมัคฐานังอนันต์ตสัมมาสัมพุทธาเตสัมผิพระกันตานังเอตถะเรามาเยวัตเตวตาสัมมิปริตาพระวิสันติไสยะทาปิไม่ฮั่งเอตละหิอายจิกิสาณิเพิกขเวเทวกายานังนามานิกิตเยสาณิเพิกขเวเทวกายานังนามานิเตสิสาณิเพิกขเวเทวกายานังนามานิตาสุนารถสาธุกังมนัสิกรนุถาภาสิสามิเยวามันเดนิโคเตวิโคพระขอตปัจจโส

สิโลกมนุษย์กสัมมิยัตปูมาตัาสิตาเยสิตาสิลิขภับพลังปีตตาสมาหิตาปุถุสิหะวะสันลีนาโลมาหังสาพิสารพุทโธทาธรรมนาสาสุทธาวิปัสสนาวิลาพิโยปัญญสตียตวะวเนยกปิรวัตตเวตโตมันตยิสัทธาสาวังเคสาสเนละเตเทวกายาภิกันตาเตวิชานารภิกขโวเตจาระตพมากโลูุตวาพุทธะสาสนนังเตสัมปะตะลูกยานัมนุสย์ นัณทัานังอภิเกสตามัคคุงสาสังอสาตถาสันิงสตังเอิเกศหาสานังอมนุสย์ณมัทธสุงอเปเกณันตามัทคุงทิสาสภะพุตตาหุงตันจาสภังอภิญญายักษะววคิเตวานะจากคุมาตโตมันตยิสตานาวะเกศาสเนละเตเดวกายาพิกันตาเตวิชานาถพิกโวีวังขังจิตยิศสามิคิดเลเหียนุปปัสโซสตตาสหาสาวยาคาภูมากะผีละวัตถวา ที่มันโตยัติมันโตวะมันโตยัสสิโนโมธฏมานาภิกมุมิคูนาสิมิติงวะนายจสหาสาเฮมะวตายาคานานาตะวันนิโนมันโตยัติมันโตวะมันโตยัสสิโนมัฏมานาภิกมุมิคูนาสิมิติงวะนางสาตาหิลาติเหาสายาคานานาตะวันนิโน่ที่มันโตยุติมันโตวะมันโตยัสสิโนมัฏมานาภิกมุมิคูนาสิมิติงวะนางอิเตเตโัสสาหาสายาคานานาตะวันนิโนที่มันโตยุติมันโตวะมันโตยัสสิโนมัฏานาภิกมุมิคุณาสิมิติงวะนาง เดชากิตาปัญจะตายาคานันาตวันนี่โนยที่มันโตยุติมันโตนะมันโตสัาสีโนะโมทมานาภิกขมุมิคุณาจะมีเตียงบักนางทุกิโรราชค่ะฮิโกเวปุรัสสานิเวสานางปิญโยนางสตาสสานังญาคานังป็นยรูปาสติภูมิโรราชค่ะฮิโกโสภาคะจะมีเตียงวะนางปุริมันจัติสังราชตัตตะโถภาษาสติคันดาปานังอธิปติมาราชายสัตติโสปุตตปิตัสสะปะหาโวินทานามาปะหาปะลาที่มันโตยุติมันโตนะมันโตสัาสีโนะโมทมานาภิกขมุมิคุณาจะมีเตียงบักนางทักษินันจญ ทิสังราชาวิรุณโธตับภาษาสติภูมิวัฒนาณอธิปติมหาราชายสัติโสพุทธปิตาสาปหาโวินธนามาปะหารพะลายที่มันโตชิติมันโตวะนวันโตสัตซีนมุทามนาภิกขมุมิภูนาสิมิติงวะนางปฏิบัติมันจติสังราชาวิรุปโคภาษาสตินาคานาอธิปติมหาราชายสัติโสพุทธปิตาสาปหาโวินธนามาปะหารพะลายที่มันโตชิติมันโตวะนวันโตสัตซีนมุทามนาภิกขมุมิภูนาสิมิติงวะนางพุทธานจติสังราชากุเวโธตับภาษาสติยาารช ชายาสตสพุทธบิตาสาะหาุนานามาพะหาพระลายที่มันโตวิจิมันโตนะวันโตยาสตสนวลโมานาพิกมุมีโคนาจิติิงบังปุริมันจาทีสางราชารทร วิรูนาโกปจิเนนะวิรูปโกกูเวโลตะลังทิสังจัตตารโอเตมาราชาสามันตาจัตโรทิสาทัดธารมานาทั้งสุวรรณีกะเพรวาตเวเตสังมายาวิโนทาสาอากูวันจานิกาสธามายากุเตียนดูเวเตียนดูวิปูจะวิปูโตสหะจันทโนกามเสศโตจักกินุกันตุนิการตุจะปัญหาตอุปมันโยจะเทวโสโตจะมาเตลิจิเตไซโนจะกขันทัพโณโดราชาชโนสัตโต อากががูบัญญาสิโหเจวะเตมพระโลสุยาวัจสาสอาเทยนจนเยจลาจานโนคันดักภาษาลายจุธิมัลตมานาพิกามูมิคูนาสมิติงวะนางทาคูนาภาษานาคาเวสลาดสัตถกากรรมปรสัตราอากูปัญญาขจยาทิพิยามุนาตตระธาจาอากูนาคาจายาสสิโนเอราวันโนมหานาโคสบักขสมิติงวะนางเทนะคลาเชสาสาหารันติทิปาทิเคปิชีวิตถุตจากคูเอหายาสา วนาชปัตตากิตลาสุปนาอิทิเตสะนามังอวัยันตธานาคราจานมาสิสุปนาตัเขมามากาสิบุโธสนาหิวจาอิวปาวะหายนตาคาสุปนาสารนามการสุบุทังคิตาวชิหะหัดเทนะสมุทางอสุดาสิตาพาะโลวาสวะเซเตจิมตุเรศสีโนเอลกั กาละกัญชามาปิสมาอสุราธานะวีกะสาวีปจิตติสุจิตติจตหาหราโตนมุตยิสหสตั์จักรวริปุตตานังสพเพโลจนามากาสนาหิเตวาพัลินเสนางลาหูปัสตมุปปาขมูสมโยธานิปัตันเตปิคุณาสิมิติงวะนังอาโปยเตวาปะตะวีจาเตโยวายโยธาขมูวรุณาวรุณาเทวาโสมโมจายัสสาสหะเมตตากรุณากายิกาอาคูเตวายสัสสีโนทเสเตระธากายาสเตรนาตะวานิโนอิทิมันโตจุติมันโตวนาบันโตกระจัดสีโนมัทมานาภิกขโมพิคุณาสิมิติงวะ นเป็นดุจติเทวสารีจะอาสมาจักทุเวยะมาจินัสุปนิสาเทวาจันดามาคูบุราคิตาสิยัสุปนิสาเทวาสุยยาภคูบุราคิตานัขันนิบุราคิตวาอาคูมันเทวาอาก้าวสุ วัสุนังวาสโวเสธโวสกูปะคะปุรินทะโตทะเสตีทะทากายาสัพเพนานตะวันนิโนยิทิมันโตยุติมันโตวันะวันโตสัตสิโนมัทมานาภิกขมุนวิโคนาสเมติงวะนางอาทากูจาปูเทวาชลาหมคขีสิขาลิวะอริทักาจโรชาจามุมาภูภานิพาสิโนวัลุนาสาธรรมาจาอาจุตาจะอเนชกาสุรยะลูกจิลาอาคูอาคูวัสวรเนจิโนทัศเสตีทะทากายาสัพเพนานตะวันนิโนยิทิมันโตยุติมันโตวันะวันโตสัตสิโตมัทมานาภิกขมุนิโคนาสเมติงวะดนาง

ชูกากรุมหาลุนาอคา,า,า,าค,บบคาอูเดคณะสาสหโอทาลาัญหาปโมคาอาคูเทวิจักาาจกาณาสตามาตาหายลักขะชาณิสกาเจยะสัตสีโนถ้าได,ด้ยังอาคาปิจโนโยดิสาพิวัสสติรัเสเทรัฐากายาสตีนาตุวันนิโนอทิทิมันโตชุติมันโตวันรมันโตเสสัตสีโน มโธมานาภิกรมุลภูนาสิมิตินุมานางเฉมยาตุสิดายามากัตกาจายาสัสสิโนสมพิทการมะเสถาเจตินามาจาสวานิมานตินอาคูทาคูบันนิมิตาทาเสตีรัตตากยาสเพลนันตะวะนิโนยิปมันตวยุติมันตววนมันตัวเสสิโนมโธมานาภิกมุงภูนาสิมิตินุมา สถิติเดวานิกายาสเปยนนาณวานินโนานามันวะเยนะอคันจูงเยจันเยสศทิสาสหะพาวุตจาติมะกิลังภูคตินทัมนาสวังทะเชมรคาตลังนาคังจันทังวะอจิตาอิดังสภามาตละมัตโตจักปุตไตทิมตโตสหะสันังของเราตนโสจักสุปข้าสัมพิติงวะนสาสัปม์มลกานาเมาปรมาพิฏินทัตติปปโนชุติมันโตวพิสมากายโยยสัตสีโสทเสตาอิสลาอาคูปัจเจตกวัสวัตตีโนเตสันเจอมัจจโตอาคาหัริโตปริวาริโตเตจัสสตีภิกันเตสินเตเดวิสภ มัตกีมาลาิณาพิการนิปนัสะกานัสสะมันทียงอิทักนาถันทัตลาขีนาปันธัมตุอสมนตาวลิวาริตะมาวมุจิตากุจินังอิจิตาธรมาสีโนกันหาศีนังอเษยิปานินาตะละมาหจัสรังกะตวานะเพระวังยะาบรุสสโกเมโคตนะยันตสวิทุโกสะาสุวตถาวัติสังโกตัวเสยังวัตเสันจะสะพังอภินญายะวะชิตวานัจจักูมาตะตัวมนตะยิสะทาสาวเสสาสเนละเดมาลเสนาพิกันตาเวิชาถัทธิโต ทจะอาตมปมากรุตตวาพุทธศาสาสนางนิตราแข่งอิปกามุงในสานงมงบีจะยงสัพย์เชื่อสังขามาพยาติตายาสานิโนงมันติสาพูเดหิสาวกาทิตย์นสุกาติบทสวจุลาชยประกร นโมเมพุธเตยศาสรละตะนักแตยะรรมิกาเตชะประสิทธิปสีเทวานาลายะปะละเมสุปราสิธิพมาจะอินทาจะจัตตุโลกาคัมภีรักขากาสมุทาภูตุมังคาจัตสภมัชยประสิทธิพระวันตุเตชยะชยะธรณีธรณีอุทธิอุทธีนาธีนาทีชยะชยะฆคนละตนละนิสัยนิไลใสเสนะเมรุราจะพลนรชีชยะชยะคัมภีรละโสมปีนาเคียนทนาคีปิศาจปูตกาลีชยะชยะตุนิมิตาโลคีชยะ ชยศิลปีสุทธาธานมุขาชาชยชยวรุุนณมุขสาตาชยชยจำปาที่นาคักุลันคันตะชยชยคขจฉุนนตุรงสุกละผู้โจงเสียพยาคธีปาชยชยวรลุนณมุขยาตาชิตาชิตาเสนาลีปุณสุทินอรดีชยชยสุขาสุขาชีวีชยชยธรณีตะเลสถาติชยยาชยชยธรณีสารตินสถาชยชยมังกราลัญยาพระวังเขชยชยวรลุนณยะเขชยชยลักษเส สุระปุชเตชาชยยะชยะพเมนทักขนาชยะชยะราชาที่ราชานชัยชยะชยะปัทวินสพังชยยะชยะอรหันตาปจเจกับะพุทธสาวังชยะชยะมเหสุโลฮโลฮาลินเทวาชยวัชยชยะพัมมาสุลโคชยะชยะนาโควิรุนหาโควิลุปโคจันทิมาและวิอินโตจักรีนะกเตโยจักกุยนูวะลุโนปิจะอคิวายโยจักปายจุโงกุมารโรทะตัลตากโกอัฏราสสมหาเทวาสิทิตาป ส an, ัอาทะโยอิสิโนสาวกกาสภายชยะราโมภวันตุเตชยะธรรมโมจะสังโคจะท่าสปาโลจะชยะกังอิีนะชยะเตชีนะชยะโสตรภวันตุตอิเตนะพุทธเตชีนะโหนตุเตชยะมังค์ลังเชยปิพุทธสัจลิมาตูยังมาสัจะปาปิมาตูบปรษเชโยโอโคจมุทิวันเทปโมทิตาชยะตถาภะมขนาเมเฮสิโนชโย ปีพุทธศักราสิริมโตอย่างมาราศาจปาปีมาตปราชโยอุโคจะกพุทธิบันเทียวิตาชยะาาอินทคนาเมสนโนเชียปีพุทธศัสรสิริมาตอย่างมาราศาจปาปีมาตุปราชโยอุโคจากพุทธิบันเทียวิตาชยราชาเทวคนาเมฮสินโนเชียปีพุทธศัสรสิรมาตอย่างมาราสเจปาปีมาตปราชโยอุโคจาุทธิบันเทียวิตาชยราชาสุปันนาคณาเมสิโนเชียบปีพุทธศัสรสิรมาตวอย่างมาราศาจปาปีมาตปราชโยอุโคจากตาทธิาันเทียวง ชื่อปีบุัสันสิริสิมาโตยังมารัสสัจะปาปีมาโตมาลาชโยโอโคจมนนที่วันเดีมิตชยะตรทาสปามะคานามาเฮสีโนชิ่อันโตะภธิยงมเรสศรัทานังนันที่วัดโตเอวันตะบังไมชโอโงฮิชยอสุชานมังคาเระปราชิโะปันรังเกติเสปะตัพิโปคาเระวิเซเคะสปะุทธานังอบครับประตูโกโมสติสุนัขตางสุมังขลังสุปะปะตางสุโบทิตางสุโกโนะสุโมะโตะจะสุยิถังฟัมมัจจาริสุป เทวดาขีดเนธีอัตตาราสุตตาวิรุณหาพุทธศาสน์เนอโลคาสุตตาโหดสหสเปียกิยาติพิสุนันตุโพนโตเยเทวันสังเนิงธานีธีฆาตาทีฆาติธีฆายุกาสัทธาของตัสุตตาของตัสัตว์พะธาตุขันตุสัต สัพพตาตานังรักขันตุชินาสาสนาญาการิปัฏฐาเตี๋ยสังสเปปุเรนตุมโนรัฐาด้วยตากาลีบอกว่าสัมตุวัสังวัสาวราหะกาโลคาจัตวเทวเตสังนิวาเรนตุจะสัพพตากายาสุขังยิตตสุขังอรหันตุยถาละหังบทสวดธรรมนิยามสุตัง เยวะเมตุตังยะกังสัมปะยังภะคะวาสาวะทิยามิหารติเจตัพพะนีอนากัปเปนภิกขะสาอาราเมตตะะโกปะาวิกูอมันเตสิภิกขโวติะทันเตติเติกะวปัจจสสมกวเอตโวจะาาวาิขเวถาคตานังอนุปาาวาตถาคตานังทิฐาวะสาธุมติตาธมนิยามาสัพเพสังฆลานิจาตังตถาคโตปิสัมพุทธะิเมติอิสัิิตววิตวอจิกติเตติปัญะ เปรติปัตตาเปรติวิวรติวิภัชติอุตานิกโลติสัพเพสังฆานิจจ ตาทาวาปิกเขเวตาธาคตานังอนุปาทาวาตาธาคตานังทิทาวะสาธาถุธรรมติตตตาธรรมานิยามัตตาสัพเพสังฆาราทุกขาติธรรมุทากตโตปิสัมพุจติอภิสมิเตอภิสัมุจิตวาอภิสมิตวาอาจิกาติเตสิติปันญาเปติปัตถเวติวิวัตติวิวัจติอุตานิกะโรติสัพเพสังฆาราทุกขาติบาทาวาปิกเขเวตาธาคตานังอนุปาทาวาตาธาคตานังทิทาวะสาธาถุธรรมติตตตาธรรมานิยามัตตาสัพเพธรรมานัตตาติธรรมุทากตโตปิสัมพุจติอภิสมิเต อภิสัมบูรณ์ิตวะอภิสัมิตวะอจิกาติเทเทติปัญญาเปติปัตตะเวติวิวารติวิปัจติตุตานิกรลติสเพธมานัตตาติธรรมโวจักภะกวาอัตมนาเตปิคูปะวัตโตปาสิตังพินันตุติบทสวดพัทเทกรัตตคาถา ตีตังน,นาวาขามายะนับปฏิการเคียนขาขตังบุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอะไรและไม่ผูกมัดวงหถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึงยะทะตีดำมมาินานตังอปัตตันจะอาณาขาตังสิ่งเป็นอดีตเขละไปแล้วสิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มาปัจจุบันนั้นจะโยธรรมังตัตตัตถนิปัสสติอสังีราสังขปังตังนิทามนุพโลกิเยผู้เรียนทำกันเกิดขึ้นเฉพาะหน้านี้ดังนั้นอย่างแจ่มแจ้งไม่งอแงคอนแคนของคุบอกาะคุณการเช่นนั้นไว้ อชิวาจิตตมาตับปางโกชัญญามาละนางสุเวความเปลี่ยนเป็นจิตที่ต้องทำวันนี้ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้และหิงโสังขลรันเตนะมหาศีในนะมัจจุนาเพราะการบัณเพี้ยนต่อมัจุราซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเราเอวังวิหาลิมาตาพิยโหัวรักมาตันทิตังตังเวพาเทกรัตโตติสันโตอาจิตคาตมุเนี้มุนีผู้สรงบย่อมเก่าเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เกี่ยงงานนักลาวนลเงินคืนว่าผู้เป็นอยู่แม้เพียงาทีเดียวก็น่าชม ุทธวัฒนธรรมสังเวียครับปัจจเวคณะ สัพเพสังฆารานิจาสังฆาร์คือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไปสัพเพสังฆาราทุกขาสังฆาร์คือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกตัวยากิพอเกิดขึ้นแล้วแก่เจบตายไปสัพเพธรรมานัตตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารแเลยไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเราทุกวันชีวิตต่างมยกิจะตายเป็นแช นะแต่ยืดตอนนี้โยสานางเมชีวิตตางชีวิตของเราเป็นวอมตายเป็นที่สุดรอบชีวิตตางเมยนี่ต่างชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยงมระนางเมนี้ต่างความตายของเราเป็นของเที่ยงว่าตคนที่จะสังเวชอยังกายอยจีลัง,ลงร่างกายนี้เมีตั้งอยู่นานเปตวินญ,ญาโนขันปัจกาลุญญาณชุนตัวเขาทิ้งเสียแล้วที่เสนสติจะนอนทับปัตกิลซึ่งแผ่นดิน ลิงขลังวะรคดุถึงว่าต้นไม้และต้นเืนนี้ลัทางหาประโยชน์ไม่ได้อน้จาวัตสังกาลาสังขารสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงเนาะปาทวยะรรมิโนมีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดาอุปาจิตตะวานิรุกจันตีรั้งเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไปเตสังบุปจะโมสุโขความเ้าไปสงบระงับสังหารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่งสาเพสตามรันตีจารสัตว์ทั้งหลายทั้งพวงกำลังตายอยู่มลินสุจามนิสเลที่ตายแล้วและกำลังจะตายจะเทวะมาริสามิเราก็จะตายอย่างนนนัั้เหมือกน นักที่มีเอธะสังสยโยความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลยบทสวดเมตตายังกิณกิยังกิณกิคุสลังกรรมังสเพหีพระเตหีกตังปุญญานโรนโมทันตุจุดันตุปุโตเยเทวาสัมิงทานียจิกตาดีอายุตกาสตาหงตุจิตาหงตุทุกามวังญันตุมาตาปิตาจุดตาหงตุทุกขามวังยันตุ สัพเพยาติกาจึงตาของตัทุกามุจันตุสัพเพยาติกาจึงตาของตัทุกามุจันตุสัพเพปิสาสัพเพยะขาสัพเพปิดาจึงตาของตัทุกามุจันตุสัพเพอาจลิยุปัชชายยะสุิตาของตัทุกามุจันตุสัพเพนักกัตตาจึงตาของตัทุกามุจันตุสัพเพเทวาสุิตาของตัทุกามุจันตุสัพเพสามารถตินังถนิจันตุโวมุสวดบูชาหลวงปู่ทวด นมโมพุทธิสัตโตคันติมายะอิติภะกวานโมพุทธิสัตโตคันติมายะอิติภะกวานโมพุทธิสัตโตคันติมายะอิติภะกวาปฏิทานคาถา ยาเทวตาสันติมยาระบาสินีตูเปะคาเลโพธิคาเลถ่ายิงถ่ายิงตาธรรมบตานีนะพระวันตุปูจิตาโสตินกรณเตียนถิมยาละมัทธเลตยลาจัมจานามวการจัพิกาวะสลามิกาธานาปฏิอุปัสกาามาจัพเทยสานิ้ขมาจัพอิสราสาปานะปูตาจิตาพระวันถูเตชะลาผู้ชาเยปิจัพสัมภวาสังเสยธาตาอธโมปาติกานิจญาณิกานามววรังปติจัพเตสะเพีิรูกาสากะโลตุสังขยังท้าตุกิตังจัพตังธโมธรรมบัตลาจัพปุฆะลาสังโขตุสัมมาโ วะอาถายะจจะหตตายะจจะอเมรักกัตุสัพมโมสัพเพปิธรรมจาริโนุสิสัรรมปาปุเนยามันอเมริยะปเวทิเตปัสนาหุตุสัพเพปิปานิโนพุทธศาสเนสัมมาตาลังเบเันโตกาเลเทวปวัสสตตุพุทิภาวยสัตตานังสมิทังเมตุเมธนิมมาตาปิตาจะรสชังนิจังรักขันติปุตตะังอีวังธรรมเนนะราชาโมปิชังรักขันตุสัตตรรทวตาอุโยชนะคาถา ทุกขปัตตาจะนี้ทุกขาพยาปัตตาจะนี้พยาโสกปัตตาจะนี้โสกวง่ตุสเพริปานิโนเอตาวัตตาจะนิสัมปันงปุญญสัมปันตังสเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติถิรยาทานาตถันตุสัพทายาสีลังลักขันตุสัพพาภาวนาพิรตตาวุนตุขจันตุเทวตากัตตาสุมางคุมคะถาวุนตุสัพพังสุมางคลังลักขันตุสัพปเทวตาสัสสะพุทธานุภาเวนะสุทีวุนตุนิรันดรังวุ่นตุสพังสุมางคลังลักขันตุสััพพะเทวตาาสธมนุภาเวนะสุท Mundu sapa nzu mangkala na kanu sapa tewa ta sapa sangka anu pa wena tsu tiwa ntu ni lanta lanu. Sapa ibu ta wala pata pa jeka na nda yang pala ngwa na nda jeche na laka ma mi sapa tewa sapa ibu ta wala pata pa jeka na nda yang pala na laka ma mi sapa tsu sapa wala pata pa jeka na nda yang pala ngwa laka ngwa ta

ด้วยแห่งานแห่งบุญบุญส่วนที่ข้าพเจ้าได้สวดสรรยายพระพุทธมนต์นี้ข้าพเจ้าขอน้ค่าอุทถวายเป็นพระราชบุญสมเด็สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงผู้เสด็จสู่สวรรค์คาลขอนี้ทรงเป็นบุญกุศลนี้จงปสับิริมงคลแก่ข้าพเจ้าให้แข้งแกร่งปลอดภัยจากทุกสวงโรคภัยอันตรายทั้งปวงให้มีแหล่งรายได้อันเศรษฐิจมั่นคง เป็นสมาอาชีพบรรยชธรรมคำบ้าไม่มีอ่ใหญ่ายากจนพอ,อยอาได้มีแก่ข้าพเจ้าขอข้าพเจ้ามีสมาธิกีทั้งมั่นในพระธรรมคำสอนในองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ารวมอยู่ในความดีงามตลอดกาลเรื้อนานอีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลายผู้ได้นโมทาสาธุก,การในบุญวุฒิสุนีพระภาษีประสาทพรน้อมส่งนุภาพในมงคลมีสุขถึงมงคลแบบปีตายอดเศรษฐีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาวรวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่องค์มเด็ได้จัดสร้างขึ้นให้เพียงได้พุทธานุภาพเทวดานุภาพและนิทานว่าอันศักดิ์สิิทธ์ ทำมนผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ปกครองเนี่ยบูชาทุกการเทิน